วิธี การทำบุญเสริมดวงแก้กรรม ในเรื่องความรักนั้น มีอยู่หลายวิธี หนึ่งในวิธีที่เชื่อกันว่า มีความศักดิ์สิทธิ์และผู้คนเลื่อมใส คือ วิธีทำบุญ ฉบับหลวงพ่อเงิน กะตะสาโร ท่านบอกว่า มันต้องแก้ที่นิสัยก่อน คือ ต่างฝ่าย ต่างเอาความดี ความจริงใจเข้าหากัน และหมั่นถือศีลห้า โดยเฉพาะ ศีลข้อสามถือไว้ให้มั่น จะทำให้ชีวิตรัก ไปได้ดังจุดหมาย หลวงพ่อเงินกล่าวว่า การทำบุญ จะช่วยให้ผลแห่งความดี และกุศล ชะลอกรรมเก่า ให้ออกผลน้อยลง หรือช้าลง สิ่งที่ต้องเตรียม ในพิธีการเสริมดวงความรัก คือ หนึ่ง เตรียมเทียนสีผึ้งขาวหอมอย่างดี หนักสองบาท จำนวนหนึ่งคู่ ธูปหอมพิเศษหนึ่งแพ็ค สอง ให้จัดสังฆทานสด เป็นอาหารหวานคาว และขนมหวาน ที่นามเป็นมงคล และดอกไม้หอม แต่ว่า ห้ามเป็นดอกกุหลาบ สาม ให้จัดเครื่องสังฆทานอีกชุด เป็นข้าวของเครื่องใช้ ในการทำความสะอาดวัด เช่น น้ำยาล้างห้องน้ำ ผงซักฟอกหรือสบู่ สี่ ปัจจัยเป็นจำนวนเลขคู่ ห้า พระพุทธรูปปางประจำวันเกิดของคุณ ขนาด สามนิ้วขึ้นไป จำนวนหนึ่งองค์ ให้จัดเตรียมชุดสังฆทานเครื่องใช้ และปัจจัยพระพุทธรูปเหล่านี้ ก่อนวันไปทำบุญหนึ่งวัน ในตอนกลางคืน ให้จุดเทียน บูชาพระที่บ้านแบบปกติ เมื่อเสร็จแล้ว ให้อธิษฐาน กับเครื่องสังฆทานดังนี้ อุกาสะอุกาสะ สังฆทานของข้าพเจ้าขาวดังดอกบัว ประนมขึ้นเหนือหัวถวายเป็นพระพุทธบูชา พระธรรมบูชา พระสังฆบูชา เนื่องด้วยข้าพเจ้า มีเคราะห์ในเรื่องความรัก ด้วยอานิสงส์ที่จะไปถวายสังฆทานนี้ ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่จองเวรข้าพเจ้าเรื่องความรัก ขอให้อโหสิกรรมต่อกัน อย่ามาเบียดเบียนกันอีกเลย ตั้งแต่บัดนี้ตราบเท่าเข้าสู่นิพพานเถิด เสร็จแล้วให้ตั้งเครื่องสังฆทาน ไหว้หน้าพระประธานในบ้าน พอรุ่งเช้า ก็เอาสังฆทานนี้ไปถวายพระ โดยก่อนจะนำเครื่องสังฆทานไปถวายพระ ให้จุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางดังนี้ ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วว่าตามดังนี้ อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปะทวีคงคาพระภูมิเทวาขมามิหัง ลูกขอกราบพระภูมิมงคลเจ้าที่ วันนี้จะขอไปทำบุญสะเดาะเคราะห์เรื่องชีวิตคู่ ขอเสด็จพระภูมิมงคลเจ้าที่ จงโปรด อนุโมทนาร่วมกับลูก และดลบันดาลให้ชีวิตครอบครัวดีขึ้นด้วยเถิด เมื่อไปถึงวัดก็ให้ถวายสังฆทานอย่าเลือกพระสงฆ์ เจอท่านใดก็ถวายเลย เสร็จแล้วให้กรวดน้ำดังนี้ อิทังปุญญพลัง ขอเทพเจ้าเหล่าพยดาทั้งหลาย มีพระอินทร์ พระพรหม พญายมกาล ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ สิริคุตตะอำมาตย์ที่เป็นนายบัญชี ท้าวมาตลี ท้าวทศรส ท้าววิรุฬหก ท้าววิรูปะ แม่นางพระธรณีเจ้าเอ๋ย จงเป็นสักขีพยานให้แก่ข้าพเจ้า วันนี้ข้าพเจ้าได้ถวายเครื่องสังฆทานบูชา คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ กรรมใดเวรใดในอดีต เรื่องคู่ชีวิตที่ข้าพเจ้าได้กระทำไว้แล้ว ขอจงอดโทษกรรมและอโหสิกรรมนั้นด้วยเถิด เป็นอันเสร็จพิธีทำบุญเพื่อเสริมความรักแก้ไขชีวิตคู่ ตำรับหลวงพ่อเงินกะตะสาโร